ช่วงนี้นะคะในประเด็นการเมืองมีกระแสออกมาค่ะซึ่งจะต้องถามเจ้าตัวโดยตรงแหละกระแสว่าท่านนายกรัฐมนตรีจะลาออกให้ทันก่อนที่ศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยวันนี้เจอท่านท่านไม่ตอบนะประเด็นนี้
คือความแปลกมันอยู่ตรงนี้ครับ
ค่ะ
ในทางการเมืองเนี่ยพอทำอย่างเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นที่ตีความ เพราะว่า ขุนพลรอบกายท่านน่ะรอบกายท่านนายกปฏิเสธทุกคน
ค่ะ อ่ะคุณสรวงศ์ปฏิเสธคุณภูมิธรรมปฏิเสธ
ว่าข่าวไม่จริงจริงๆแล้ว จริงๆแล้วเราได้มาที่แรกเลย
อืม
เพราะวันที่ลือน่ะผมนั่งอยู่กับท่านเลขาธิการนายก
อืม
คือท่านคุณหมอพรหมินทร์เลิศสุริเดช
อ๋ออยู่กับหมอมิ้งเหรอคะ
จำได้ไหมครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วน่าจะวันพุธที่แล้ววันนั้นน่ะคนโทรหาผมเนี่ยเป็นสิบระหว่างที่คุยกับหมอมิ้งอยู่นะ
ค่ะ อืม ฮะ
ฮะทั้งโทรทั้งไลน์ว่ามีข่าวท่านนายกแอบลาออกแล้ว
เฮ้ย
ซึ่งในทางตรรกะเราอธิบายไปแล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าพอท่านลาออกปุ๊บเนี่ยครม.จะพ้นสภาพทันที
ค่ะ พ้น ใช่พ้นทั้งคณะ
ก็จะไม่สามารถที่จะมาแอบลาออกได้
อ๋อ
นะฮะ แล้วก็เลยถามคุณหมอมิ้งคุณหมอมิ้งก็เลยปฏิเสธมาวันนั้นเราก็เสนอข่าวเป็นที่แรก
ซึ่งมันคือสัปดาห์ที่แล้วนะ
ใช่ครับแล้วก็ข่าวก็ยังลือมาเรื่อยๆจนกระทั่งเมื่อวาน
ค่ะ
นะฮะท่านรักษาการนายกภูมิธรรมบอกว่าจบนะไม่มี
อืม ไม่มี ไม่มี
วันนี้ท่านสรวงศ์เทียนทองเลขาธิการ
ไม่มีไม่มี
พรรคเพื่อไทยก็บอกว่าไม่มีแต่พอไปถามท่านนายก
ค่ะ ไม่ตอบ
ท่านไม่ตอบครับ
แล้วคุณผู้ชมลองดูไทม์ไลน์นะคะว่าถ้าสมมุติว่าต้องลาออกก่อนที่ศาลจะมีคำวินิจฉัยเอาวันจริงๆอย่างเร็วที่สุดเนี่ยที่เป็นไปได้อะค่ะมันคือช่วงช่วงไหนคะพี่พี่ประกรณ์
คือตอนนี้เรื่องเนี่ยค้างอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญถูกไหมครับก็คือการขอ
อ่า ค่ะ
อ่าเลื่อนส่งคำชี้แจง นะครับขอต่อเวลาเป็นครั้งที่สองแล้วศาลไม่ให้
อืม ค่ะ
ศาลให้ถึงวันที่สี่สิงหาคมเป็นเส้นตายซึ่ง
ใช่เส้นตายละ
ท่านนายกคงส่งไปแล้วล่ะ
อืม
แต่ปรากฏว่าสี่ถึงเก้าสิงหาเนี่ย ศาลในสัปดาห์ที่ผ่านมาศาลไม่ได้ประชุม
อืม
นะครับเพราะศาลเนี่ยมีภารกิจเดินทางไปต่างประเทศท่านตุลาการนะครับ
ค่ะ
ก็จะมาประชุมวันที่สิบสามหรือสิบสี่นี้
อืม
นะครับ ทีนี้ประชุมเนี่ยก็จะนำคำชี้แจงของท่านนายกเนี่ยมาพิจารณา
ค่ะ
นะครับเมื่อพิจารณาแล้วก็ต้องส่งให้สว
อ่า
ผู้ร้องคือคดีนี้สวเขาเป็นคนร้องกล่าวหานะครับเรื่องขัดมาตรฐานจริยธรรมเรื่องคลิปเสียงฮุนเซนเนี่ยนะครับให้แก้คำชี้แจงของท่านนายกภายในสิบห้าวัน
อ่ะคุณจะแก้ไหม
อ่าทีนี้มันก็เลยอ่านได้สองอย่าง
ว่า
ถ้าเผื่อสวอยากให้รีบตัดสินตีเหล็กตอนร้อนคนยังโกรธเกลียดรัฐบาลอยู่
ไม่แก้ละ เออ
ก็ไม่แก้แล้วโอเคเลย
ศาลก็จะดำเนินการตัดสินเลย
ก็ศาลได้นัดประชุมกันอีกครั้งหนึ่งว่าในเมื่อไม่ยอมส่งนะครับหรือไม่ส่งแล้วไม่ติดใจแล้วก็เอาข้อมูลของทั้งสองฝ่ายมาประมวลว่าถ้าข้อเท็จจริงพอจะวินิจฉัยได้
อืม ค่ะ
ก็จะวินิจฉัยเนี่ยศาลน่าจะกลับมาพิจารณาถ้ากรณีที่
อืม
อ่าสวไม่ส่งอาจจะคุยกันวันที่ยี่สิบ
ค่ะ
ถ้าเผื่อสวส่งก็จะคุยวันที่ยี่สิบเจ็ด
อ๋อ
อ่าเห็นไหมฮะทีนี้ถ้ายี่สิบ
ค่ะ
ตกลงกันได้ศาลบอกว่าอ่าข้อเท็จจริงจบแล้วจะนัดพิพากษา
ค่ะ อืม
อ่านคำวินิจฉัยเนี่ยต้องบวก มากกว่าสิบห้าวัน ก็บวกไปยี่สิบก็คือต้องต้นกันยาถูกไหมครับแต่ถ้าสวติดใจ
ค่ะ อืม
ส่งคำคัดค้าน
ค่ะ
ศาลก็จะคุยอีกทีวันที่ยี่สิบเจ็ด ต้องคุยอีกทีว่าจะส่งให้คุณอุ๊งอิ๊งอีกหรือเปล่านะ
ได้อีกรอบหนึ่งเหรอคะ
ยังได้อีกรอบนึงถ้าเผื่อจะเห็นว่ามีประเด็นที่ส่งเข้ามาเพิ่มเติมจากที่เคยกล่าวหามาแล้ว
อืม เวลาก็จะทอดไป
ก็เข้าไปอีก
ขยักละประมาณ สิบห้า วัน สิบห้า วัน
ใช่
อืม
ถ้าเผื่อแบบนั้นเนี่ย
ก็เป็นเดือนอยู่นะ
ก็จะลงนะเร็วที่สุดนะครับเร็วที่สุดนะ
ค่ะ
ถ้าสวไม่ติดใจจะ วินิจฉัยคดีเนี้ย ต้นกันยา
อา
ถ้าเผื่อสวติดใจ
อืม
แล้วจบในนัดเดียว
ค่ะ
นะครับจะวินิจฉัยกลางกันยา
อืม
แต่ถ้ามีการส่ง คำร้องนั้นน่ะคำกล่าวหามาใหม่ของสวเนี่ยไปให้ท่านนายกแก้ข้อกล่าวหาอีกรอบนึงเนี่ย
เลื่อนไปอีก
ก็จะเลื่อนไปอีกอาจจะปลายกันยาหรือต้นตุลาได้เหมือนกัน
สิ้นเดือน อ๋อ ค่ะ
แต่โอกาสเกิดขึ้นยากส่วนที่ มีสสเพื่อไทยเตรียมที่จะขอศาลบอกว่ายื้อไปอีกสักหกเดือนได้ไหม
ได้ไหมบ้านเมืองกำลังเกิดวิกฤตปัญหา
เพราะ ใช่อันนี้ศาลน่าจะไม่รับนะครับเดี๋ยวรอดูวันพุธนี้ก็ได้
น่าจะไม่เกี่ยว
ใช่ครับ
ในปมประเด็นนะคะ
ครับ
เรื่องราวมันมาอยู่ตรงที่ว่าณวันนี้เนี่ยก็มีกระแสข่าวไปถึงความรู้สึกของท่านนายกว่าท่านก็กังวลใจ
ครับ
แต่มันจะย้อนแย้งกับคุณพ่อของท่านนายกว่าคุณพ่อของท่านนายกไม่กังวลใจ
ครับ ใช่ครับคือเราก็เลยมาตั้งชื่อเรื่องอย่างนี้ครับคุณทักษิณคิดแต่ลูกสาวยังติดค้างในใจ
อย่างไรคะ
คือคุณทักษิณเนี่ยไปทุกเวที
อืม
นะครับจริงๆก็พูดบนเวทีของเนชั่นห้าสิบห้าปีด้วยเนชั่นกรุ๊ปเนี่ยนะครับแล้วไปพูดอีกหลายที่ยืนยันว่าลูกสาว
ค่ะ
ฉลุยแน่นอนนะครับเพราะว่าไม่ได้ทำอะไรผิด
ค่ะ
เราก็ไปสรุปรวบรวมมาจากทีมงานของท่านว่าเหตุผลของท่านทำไมท่านถึงเชื่อมั่น
อา อา
คือหนึ่งในทางกฎหมายไม่ผิดไม่เข้าข้อกฎหมายใดตามรัฐธรรมนูญเพราะว่าเรื่องซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ได้วิเคราะห์กันแล้วว่า มันต้องเป็นการกระทำไม่ใช่คำพูด
อืม
อ่านะครับ ทีนี้สิ่งที่เขาเอาไปร้องเนี่ยมันเป็นคลิปเสียงที่ท่านนายกก็ไม่ได้ตั้งใจ ที่จะพูดอย่างเป็นทางการคือไปคุย
คือมันมันมันเป็นแค่คำพูด
แล้วก็เป็นแค่คำพูดนะครับแล้วก็มันยังไม่ได้ส่งผลให้เกิดการกระทำใดๆฉะนั้นมันจะบอกว่าไม่ซื่อสัตย์สุจริตได้หรือไม่อันนี้เป็นคำต่อสู้ของเขาหรือความเชื่อของทางฝ่ายคุณทักษิณแล้วก็ทีมงานนะครับ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ประเมินว่ากระแสปะทะกันระหว่างไทยกัมพูชาจะรุนแรงจึงดึงเวลาให้สถานการณ์คลี่คลายตอนนี้ก็คือดึงเวลาการชี้แจงถูกไหมสถานการณ์ก็เริ่มคลี่คลายอย่างที่รัฐบาลพยายามทำให้เห็นว่าทุกอย่างกลับคืนสู่ภาวะปกติแล้วก็เพื่อให้ศาลเห็นว่านี่ไงก็ไม่เห็นมีอะไรที่เป็นลบ
ค่ะ อืม
ที่เป็นลบมากนักนะฮะอ่า
ค่ะ
แล้วก็มีการสร้างกระแสให้ฮุนเซนเป็นต้นเหตุนะครับ
อ๋อ
นะฮะถ้านายกต้องเปลี่ยนตัวเพราะปัญหานี้เท่ากับเราพ่ายฮุนเซนแพ้เขมรหรือเปล่า
อ๋อ อันนี้คือพยายามสร้างหลักคิดใหม่ให้เรารู้สึกว่าแบบนั้นในระหว่างทางตรงนี้นะคะ
ใช่ ครับ
พี่พี่ประกรณ์คือการประสานเพื่อรับสัญญาณพิเศษงั้นเหรอ
อ่า
คืออะไรอะคะ
ก็คือจริงๆเรื่องนี้มันจะมีดีลมีอะไรต่างๆที่การพูดกันนะนะเขาก็พยายามที่จะประสานรับสัญญาณพิเศษเพื่อส่งถึงศาลรัฐธรรมนูญว่า
เออ
รัฐบาลเพื่อไทยยังไปต่อได้เป็นความหวังเดียวของประเทศตอนนี้ที่จะฝ่าวิกฤตได้เพราะว่าพรรคอื่นไม่พร้อมเลยนี่
อ๋อ อ๋อ อ่า
พรรคประชาชนอาจจะมีแต่ผู้นำหรือทีมงานที่อาจจะประสบการณ์น้อยกว่านะครับพรรคสีน้ำเงินก็มีปัญหาเรื่องเขากระโดงเรื่องสวเอ๊ะจะไปได้เหรออ่าอย่างนี้นะครับอ่า
อ๋อก็คือจะเหลือตัวเลือกเพียงแต่เพื่อไทยเท่านั้นนะที่จะไปได้แล้วก็ช่วยกรุณาให้ศาลรัฐธรรมนูญรับรู้ตรงนี้หน่อย
อ่า ก็ตอนนี้เขามีการพูดกันไปเอาคำในสามก๊กมานะ
เออ
คนคำนวณมิสู้ฟ้าลิขิต <laughs> นะฮะต้องขอพรจากฟ้ากันแล้วนะครับตอนนี้นะฮะต้องต้องอาศัยหลายๆเรื่อง
ค่ะ อ๋อ อ๋อ เหมือนอันนั้นไหมกรมอุตุไหมคะคล้ายๆอย่างนั้นไหม
ครับอ่าคล้ายๆอย่างนั้นแล้วก็ยังเชื่อมั่นว่าบุคคลระดับสูงในประเทศฝ่ายอนุรักษ์นิยมยังไม่ไว้วางใจพรรคประชาชน
เออ ค่ะ อื
นะครับแล้วก็กองทัพก็น่าจะไม่สบายใจถ้ามีการเปลี่ยนรัฐบาลไปเป็น
ม
พรรคสีส้มนะครับ
สุดท้ายไม่มีทางเลือกต้องใช้เพื่อไทยต่อไปอันนี้คือมุมคิดในฝั่งที่มองว่าเพื่อไทยเนี่ยแล้วก็ยังคงอยู่ในจุดที่ได้เปรียบแต่ถ้ามามองอีกมุมคิดหนึ่งกับข่าวที่ทางข่าวข้อมูลข่าวได้มาคือตัวของท่านนายกเองเนี่ยท่านเครียดนะ
ครับ ใช่ครับ ครับเราได้ทราบจากคนที่อาจจะ
อยู่ใกล้ชิดอ่า
อยู่ใกล้ชิดท่านนะครับก็มาบอกให้เราฟังนะครับว่าจริงๆก็มีความกังวลเรื่องคดีแม้คุณพ่อจะมั่นใจขนาดไหนแต่ตัวคุณลูกเนี่ยคือตัวท่านนายกเองเนี่ยยังเชื่อลึกๆว่ามันไม่มีอะไรแน่นอน
ค่ะ อืม
แต่ด้วยความเป็นนายกอะนะไม่อยากพ้นจากตำแหน่งด้วยเรื่องนี้
อืม คือเหนื่อยคือหมายความว่าคนใกล้ชิดพยายามจะบอกว่าท่านเหนื่อยที่ต้องสู้รบตบมือกับปัญหาการเมืองแล้วก็ไม่ได้แก้ปัญหาให้ประเทศไม่ได้ดำเนินนโยบายที่อยากจะทำอะค่ะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าช่วงนี้ก็เลยดูนิ่งๆหน่อย
ครับทีนี้ จากที่เราประมวลมาก็นำมาสู่ฉากทัศน์ทางการเมือง
ค่ะ อ๋อ
นะฮะ
มา
สองสามฉากทัศน์ก็คือหนึ่งฉากทัศน์ที่ท่านนายกฉลุยอันนี้สมใจคุณพ่อ
คือถ้าผ่านไปได้ด้วยดีทุกอย่างคุณพ่อหัวเราะเลย
ครับก็ไปต่อได้
ค่ะ
รัฐบาลก็รอพลิกเกมฟื้นคะแนนนิยมซึ่งเขาก็น่าจะมีกลไกหลากหลายอย่างที่เขาจะทำนะครับในการฟื้นคะแนนนิยม
อืม ค่ะ
ปัจจุบันทุกองคาพยพของรัฐบาลก็กำลังสร้างบรรยากาศนี้อยู่เท่าที่เห็น
คือฝ่าวิกฤตเขมรจะกลับคืนสู่ภาวะปกติไม่กลับไปยิงอีกแล้ว
และนะฮะแล้วก็ฝ่าภาษีทรัมป์ได้
อ่า
สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครด่าเขาได้นะ
แต่ศาลจะต้องให้รอดด้วยนะ
อ่าก็ต้อง นะ
ฟ้าปลาทาน
<laughs> ครับเป็นชื่อร้านอาหารว่าฟ้าปลาทานนะครับนะฮะฉากชัดที่สองคือ
ใช่ค่ะฟ้าปลาทาน
อันนี้ไปตรงใจที่ท่านนายกคาใจนั่นคือกังวลไม่ได้ไปต่อ
คือกลัวกังวลกังวล
นะครับ
กังวลว่าจะไม่ได้ไปต่อนะคะเพื่อไทยจะทำยังไงอย่างนั้นก็ต้องจับมือพรรคร่วมเดิมแล้วก็เปลี่ยนนายกเป็นดันคุณชัยเกษมใช่ไหม
ใช่นะฮะ
อืม
ก็คือเป็น แนวทางที่
ค่ะ
อันนี้พื้นๆคิดไว้แล้วก็ไปสอดรับกับที่คุณทักษิณไปออกตัวกลางงานเลี้ยงพรรคร่วมรัฐบาลจำได้ไหมครับนี่มีภาพอยู่
ใช่ใช่
บนเวทีนะ
แต่ต้องเอาใจพรรคร่วมมากๆเลยนะ
ยี่สิบสองกรกฎาคม
ถ้าอย่างนั้นน่ะ
ก็ต้องเอาใจพรรคร่วมตั้งครม.ใหม่เนี่ยนะฮะถ้ามีการตั้งครม.ใหม่ของคุณชัยเกษมเนี่ยต้องยอมแจกแถม
ค่ะ
ตำแหน่งมากขึ้นไปอีกจากที่แจกแถมหนักไปแล้วนะ
ก็ต้องยอม เพราะว่าต้องรั้งกันไว้ให้จับมือไว้แล้วไปด้วยกันนะคะ
อ่า ทีนี้มันมี
นี่คือสองฉากฉากทัศน์ที่ต่างกับสุดขั้วนะแต่มันจะมีฉากทัศน์พิเศษเกิดขึ้น
ครับ ใช่คือพรรคร่วมคิดหนักนะครับถ้าจะต้องหาผามพรรคเพื่อไทยต่อไป
ในระหว่างทางนี้ให้สังเกตดีๆว่ามีพรรคร่วมไหนร่วมหัวจมท้ายแบบออกตัวแรงไปกับเพื่อไทยบ้าง
ตอนนี้ทุกพรรคเงียบหมดแล้วก็ไปดูโพลครับ
อ่า ค่ะ
สิ่งที่คิดหนักคือโพลเนี่ยความเชื่อมั่นความนิยมในรัฐบาลมันตกต่ำจริงๆนะครับไม่ถึง
อืม ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ ความไว้วางใจถูกไหมครับแล้วก็เบื้องหลังของโพลเนี่ย
ใช่
เราไปคุยกับคนทำโพลคือทางนิดาโพลเนี่ยเขาก็อธิบายว่าโอ้โห
ค่ะ
นะ จุดสำคัญเนี่ยที่ไฮไลท์ไว้ใช่ไหมครับคุณนรินทร์
คุณผู้ชมดูซ้ายบนบนหน้าจอของเรานะคะ คอลัมน์ที่สาม ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อวานนี้เรากางโพลให้ละ กับหัวข้อที่คนอยากเห็นอะไรกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเปลี่ยนรัฐบาล
ครับ อืม
และเบื้องลึกของหัวข้อนี้นะคะ อาจารย์สุวิชาเล่าให้ฟังว่าเขาไปแกะดูแล้ว
อืม
ข้าราชการทั้งนั้นเลย
ครับ
เพราะอะไรข้าราชการอยากเปลี่ยนรัฐบาลล่ะ
อืมก็อาจจะมองว่าไปไม่ไหวทีนี้พอไปไม่ไหวถ้าเผื่อพรรคร่วมรัฐบาลเดิมจะจับมือกัน
แปลกไหมล่ะ เออ ค่ะ
นะฮะก็ต้องจับกัน แต่อาจจะเป็นแคนดิเดตนายกของเพื่อไทยไม่ได้
อ่าเพราะว่าถ้าเพื่อไทยมีภาพของเป็นปมปัญหาเรื่องความขัดแย้งไทยกัมพูชาก็ต้องเลือกคนที่เป็นแคนดิเดตของพรรคร่วมคนอื่นๆละ
ครับ
ใครเต็งหนึ่งคะ
เราไปคุยกับผอ.นิดาโพคืออาจารย์สุวิชาเดี๋ยวเสียงเนี่ยเราจะยกไปปล่อยวันพรุ่งนี้นะวันนี้รายการเราจบเร็วนะครับเราก็จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ อืม
อาจารย์บอกว่าคุณพีรพันธ์กลายเป็นเต็งหนึ่ง
อ๋อคุณพีรพันธ์เลยเหรอ
ตอนนี้ แต่ผมก็ไปถามว่าเอ๊ะแล้วเป็นไปได้ไหมที่ว่าพรรคร่วมจะฉีกตัวออกไปโดดหนีไปหนุนพรรคภูมิใจไทยแทน
ค่ะ ค่ะ อ่า
โดยให้พรรคประชาชนมาช่วยโหวต
ค่ะ
อาจารย์บอกว่าเป็นไปได้แต่มันจะต้อง มีการไปเจรจากับพรรคประชาชนให้ลดเงื่อนไขบางอย่างลงแต่
ค่ะ
ก็มีการแก้เกมของเพื่อไทยที่อาจจะ
อืม อืม
หวนกลับไปจูบปากพรรคน้ำเงินดึงกลับมา
แล้ว
โดยให้ดู ประเด็นเขากระโดงฮะ
เฮ้ย
ซึ่งอันนี้มันจะไปเชื่อมเรื่องเขากระโดงถ้าทีมงานเตรียมเสียงทันนะครับเขากระโดงอาจารย์สุวิชาประเมินว่าอย่างไร
อ๋อเอาเฉพาะประเด็นเขากระโดง
ประเด็นนี้นิดเดียว
ลองฟังอาจารย์สุวิชาเป้าอารีผอ.นิดาโพค่ะ
ครับ
ให้เราดูนี่ดี ให้เราดูเรื่องของเขากระโดงให้ดี ถ้าสองสามวันสี่ห้าวันเนี้ยกรณีเขากระโดง ถ้ารัฐบาลไม่หยุดไล่บี้ เป็นไปได้ว่าดิวกำลังมาแล้ว ลองดูให้ดี ถ้าหยุดไล่บี้เมื่อไหร่ปั๊บอ่าโอเคแล้วผมว่าดิวกำลังจะมาแล้ว
ประเด็นนี้น่าสนใจอย่างยิ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องจัดเต็มนะพี่ประกรณ์แปะคุณผู้ชมไว้นะคะ
ครับ